สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไร เจอไอ้หนุ่มจากแดนมังกรครับ ไอ้หนุ่มตี จากแดนแผ่นดินใหญ่ ส่วน SUMITOMO ก็จาก อินโดนีเซียครับ โคจรมาเจอกัน SUMITOMO เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ ห้า เจอกับ SANY SY สองหนึ่งห้า ซี ครับ สองหนึ่งห้า ซี Direct กับ Common Rail มิตซูบิชิ หก ดี สามสี่ ครับ เค สาม วี ทั้งคู่ครับ น้ำหนักตีไปเลย ยี่สิบสอง ตันพอๆกัน ช่วงล่างใบแท็บใบแท็ก แปดสิบ เซนเท่ากันครับ ปุงกีก็พอๆกันครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร boom arm เสริมแผ่นเหล็ก สามแฉกพิเศษ อ่า SUMITOMO นะใช้ สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ อ่า อีซูซุ สี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ ส่วน SANY SY สองหนึ่งห้า ซี อ่า Direct นะครับ ใช้มิตซูบิชิ หก ดี สามสี่ หก สูบนะครับ หก สูบเทอร์โบ ช่วงล่างก็ roller แปด ตัวครับ carrier สองตัวใบแท็ก แปดสิบ เซน วัดกันดูหน่อยครับงานนี้ ถือว่ามวยถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับ อ่ะ โอ้ มาส่งข้าวตัวนี้ เอ่อ เดี๋ยวดูเวลาก่อนครับพี่น้อง แม่กำลังมวนอยู่ เอ่อ ห้าโมงครึ่งครับนะ ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งพอดี จะเที่ยงแล้วอีกครึ่งชั่วโมง อ่ะคุยกันอยู่ โอ้ แคล แคลรุดไป หนึ่งอันนะครับสำหรับ เอฟ ห้า ตัวนี้เห็นว่า Made in Japan นะครับเห็นว่าซื้อมานี่ น่าจะเป็น ตัว เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า Japan เอฟ หก นั้น อ่า อินโดนีเซียนะครับ มันมีมีทั้งอินโดและมีทั้ง Japan นะครับ ส่วน SANY ก็ จัดเต็มอุ้มเหมือนกันล่ะครับ โอ้ โอ้ ร้อนมากพี่น้องจะเป็นลม ผมยืนตากแดดประมาณ หนึ่งชั่วโมงแล้วครับ น่าจะเอาร่มมาด้วยครับ คิดว่าหมวกนั่นเอาอยู่ <laughs> หน้าดำคล้ำเครียดเลย อ่ะคุยกันก่อนครับ คุยกันก่อน อ่ะมาชมกันต่อครับฟัดเวียงกันระหว่าง SANY กับ SUMITOMO เออ ดูไปดูมานี่เหมือนเหมือนเหมือน เอฟ หก นะ แต่ว่า ขึ้นแล้วเป็น เอฟ ห้า ครับคันนี้ เพราะว่าวันนั้นคุยกับเฮียบอกว่า เอฟ ห้า จากเจแปนนะครับ อ๋อ หรือว่า SUMITOMO ก็ช่วงนี้จะ ได้รับความนิยมเยอะเหมือนกันครับนะ ไม่ว่าราคาก็ค่อนข้างจะเบียดเบียดกับแคทเลยครับนะเบียดเบียดกับโคมัสุเลยสามค่ายนะครับ สี่จุด หกแปด ล้านนะครับ สี่ล้านหกแสนแปดหมื่นดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ใช้กันเยอะเหมือนกันครับบุรีรัมย์สำหรับ SUMITOMO ว่าจุดเด่นของเขาก็ประหยัดนะครับประหยัดเชื้อเพลิง เป็นเครื่องของมันเร็วอ่า ซี เอช เค หนึ่ง ใน Isuzu นะครับ วัดรอบเครื่องก็ต่ำนะ พันแปดร้อย ต่ำสุดคือ Caterpillar Next Gen นะครับ สามสองศูนย์ Next Gen อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แล้วก็มี เอ็ม ศูนย์ รุ่น สิบ นะครับโคมัสึ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที SUMITOMO นั้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็ถือว่ามีผลเหมือนกันนะครับ วันปีนี้ปีหกสามถือว่ายอดขายเขาดีเหมือนกันนะครับสำหรับ SUMITOMO ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสาม แล้วก็ สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก แต่ว่าณสามเดือนนี่ครับสามเดือนนี่ SANY นั้นแซงไปอยู่ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะ SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า Super เอ ซี อี อันดับสองน่าจะเป็น โรเบโก้นะครับ สามน่าจะ SUMITOMO นี่นะครับนะ <laughs> ส่วนดับสี่ดับห้าก็ลองเช็คดูครับ ส่วนแคทน่าจะตกครับนะตกอันดับไป ก็ไม่เป็นไรครับนะ แล้วแต่ท่านจะชื่นชอบนะครับรถขุด ตอนนี้จากแดนแผ่นดินใหญ่ในทะลักเข้ามาเยอะครับ ทะลักเข้ามาเยอะโดยเฉพาะ SANY อาร์ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อ่าซันทุย ลิว ลิวกง นะครับ อ่า มีอะไรอีก อ่า Power Plus Zoom Lion เนี่ยก็น่าจะมาจากนู่นเหมือนกันนะครับ ส่วนรถขุดที่ประกอบหรือว่าผลิต อินโดนีเซียครับนะ ก็มี SUMITOMO กับฮิตาชินะครับส่วน โคมัสึนั้น ที่เมืองไทยครับ แคทก็ทำที่จีน อ่า เจ้า SANY ก็จีน เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก็จีนนะครับ โอ้ เจอของแข็งนี่เนี่ย โอ้มาแซะกันครับมาแซะก่อน <laughs> มายืมไม้แซะกันหน่อย <laughs> เดี๋ยวสิตำกันได้เอา อ้าวมามุมนี้ได้ดูสามเสือเลยครับ ก็มี เอฟ หก นะครับ F เอฟ หก เอฟ หก เอฟ ห้า แล้วก็ SANY ครับฝั่งโน้น เอ๊ะเดี๋ยวผมสังเกตก่อน เฮียเขาบอกว่า เอฟ ห้า นะไอตัวตัวกลางนะครับ เดี๋ยวผมไล่ดูก่อนว่ามันต่างกันตรงไหน อินโดกับ Japan โอ้มีกล้องหลังครับ <laughs> เอฟ หก นี่ติดกล้องหลังมา ส่วนระบบท่อไอเสีย หรือว่าบั้นท้ายสวดทรงองค์เอวนี่โอ้ดู ดูไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมดูเก๋งก่อน อ๋อกรองครับกรองต่างกัน อ่ากรองจากญี่ปุ่นจะเป็นกรองกรองดักฝุ่นจะเป็นลักษณะ อะคริลิกนะครับใส ส่วนถ้ากรองรุ่น เอฟ หก นี่จะเป็น อ่ามองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นจะเป็นพลาสติกเป็นพลาสติกหุ้มไปเลยครับ นะ เออสังเกตที่กรองได้ครับ ส่วน boom arm นี่เหมือนกันครับ มาแคน <laughs> เหมือนกันบั้นท้ายเหมือนกันครับ แต่มีกล้องหลัง อืม เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับอีซูซุความเร็ว ปั๊มก็ตัวเดียวกัน ใช้ roller ครับลืมไปว่า รถขุดที่อยู่ที่ผลิตที่อินโดนีเซียนี่ ส่วนใหญ่จะไม่ใช้ carrier ครับไม่ว่าจะเป็น SUMITOMO และฮิตาชินะครับ ใช้ roller หมดเลย เสียงปั๊มไม่มีนะครับไม่มีดังมีเสียงเครื่องออกวืดวืดวืดครับนะนิ่งดี ไม่มีเสียงครางเจ้า SUMITOMO SANY ก็โน่นครับแม่เจ้ามิซูอยู่แล้ว ไม่ธรรมดา อ่าถ้าเทียบเนาะเอ๊จะเทียบดีไหมไม่ไม่เปรียบเทียบดีกว่าเรื่องราคาก็สอบถามกันเอาเองนะครับอ่า <laughs> เพราะว่าเป็นรถอ่า จริงๆปัจจุบันรถขุดก็ไปอยู่ อ่า แดนแผ่นดินใหญ่เยอะครับนะ ตัวนี้ปั้นนะพี่น้องเดี๋ยวดูบ่อสักครั้งหนึ่งครับเจ็ดแสนคิวนี่ครับยังเก็บไม่เสร็จนะ น่าจะกันยาตุลาเนอะครับ ตุลาพฤศจิกาโน่นมั้ง ประมาณกลางพฤศจิกาเนอะถึงเสร็จ พาไปดูน้ำท่วมอยู่นะข้างบน อ้าว สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ครับ จบด้วย SANY แล้วก็ SUMITOMO นะครับส่วนแคทอยู่ฝั่งนู้นเห็นแต่งวงครับ มีการ ปั้น ปั้นน้ำไม่ให้ทะลักมาครับ เดี๋ยวพาไปดูน้ำหน่อยครับว่า เยอะขนาดไหน เขายังเอาอยู่อยู่ครับ ว่ารวมรถ ขุดแปดคันเลยนะ นี่ครับพี่น้อง ทะลักออกมาครับนี่ ทีนี้น้ำเต็มเลยนะครับ น้ำเยอะมาก เมื่อวานนี่ผมลงไปรีวิวแคทเดินอยู่ ในอ่างน้ำนี่ครับ เห็นได้ว่ากั้นนะ อ่าถ้าไม่กั้นนี่ อ่าท่วมแน่นอนครับทะลักเข้ามาก็ บ่อเจ็ดแสนคิวว่าจะไม่เสร็จโอ้ เดี๋ยว <laughs> จะเดินขึ้นพี่น้องมัน เอ๊ะขึ้นลำบากจัง เดี๋ยว อย่าพังมาเด้อ ปึ๊บ ค่อยๆครับ นี่พี่น้องดูข้างบน สวยดีเหมือนกัน ถ่ายข้างบนนี่ มุมสวยครับ มุมสวยอึ๊บ ฮึบฮึบโอเค โอ้ ขึ้นมาบนภูเขาเลย นี่ครับดูน้ำ กั้นน้ำทะลักมา นี่ครับ บ่อเจ็ดแสนคิว ใหญ่อลังการนี่ครับ ยังไม่เสร็จนั่นนี่ จะต้องกันไปถึงนู่นครับถนนใหญ่ ฝั่งนี้ก็สี่คัน โอ้ อุปสรรคหรือว่าปัญหามีไว้แก้ครับ ไม่หนีปัญหา ทุกอย่างมีทางออกครับ ขอให้สามัคคีกัน สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ